สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากดูตึก ดูอาคารพาณิชย์ มาดูบรรยากาศ ชิวๆนะครับ เป็นบรรยากาศเกี่ยวบนทางด่วนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วไม่ได้มานานแล้วด้วยนะครับ ขึ้นทางด่วนเนี่ยหลายๆเส้นทางก็ไม่ได้มาก็เลย มีโอกาสนะครับ วันนี้ก็มา ขึ้นทางด่วนนะครับ คือมาจากเทพารักษ์แล้วก็จะเข้ามาถนน บางนานะครับ เพื่อที่จะไปลงดินแดงวิภาวดีกลับบ้านนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ หลังจากขึ้น ทางด่วนตรงเทพารักษ์สี่นะครับ เพื่อที่จะมาถนนบางนาตราดเมื่อสักครู่นะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นี้ ก็คือมีค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็หลังจากจ่ายค่าผ่านทางมาก็ขึ้นเลยถนนทางด่วนเส้นนี้นะชื่อ กาญจนาภิเษกนะครับโน่นเลยนะครับ ไปจนถึงเลาะไปจนถึงโน่นเลยบางขุนเทียนเลยประมาณนั้น เห็นว่านะครับ แต่ไม่ได้ไปเส้นโน้นแต่นี้เราเข้ามาเส้นนี้เพราะว่าเห็นว่าเริ่มจาก นี่แหละบางนานี่แหละกาญจนาภิเษกเนี่ยแต่ไม่รู้ไปทางไหนกันบ้างนะครับ อ้อมหลังไปเลย แต่ว่าในส่วนของแอดเองเนี่ยมาจากไอ้เทพารักษ์ก็เข้ามาบางนาเมื่อสักครู่ มีไม่มีการจ่ายค่าผ่านทางนะครับ เพราะว่ามันจะมีอีก ตรงทางขึ้นเราจ่ายมาแล้วตรงทางขึ้น ตรงนี้เมกะบางนานะครับ ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะตีรถขึ้นบนถนน ถนนบางนาตราดแต่ว่าขึ้นทางด่วนนะครับ ทางด่วนตรงนี้ชื่อบูรพาวิถีนะครับ อันนี้ก็โน่นเลยแหละ ยาวไปจนถึงชลบุรีพัทยาเลยนะ แต่ว่าในส่วนตรงนี้เราวิ่งเข้าในเมืองก็คือวิ่งเข้า กรุงเทพก็คือจากถนนบางนาตราดเนี่ย ถนนกิ่งแก้วนั่นแหละประมาณนั้นแหละหรือว่าจะเรียกจะสตาร์ทตรงว่า แถวแถว เมกะบางนาหรือว่าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทางด้านไอ้ ซ้ายมือก็เห็นไทยวัสดุเนี่ยตรงนี้แหละนะครับเราก็ขึ้นเลยนะครับขึ้นมาทางด่วนตรงนี้ คือเขาเรียกว่าทางด่วนบูรพาบูรพาวิถีนะครับ แล้วก็หลังจากขึ้นมาบนทางด่วนตรงนี้ก็ คือ จะบอกกันตรงๆเลยนะครับ คือตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ในแอดเองเนี่ยไม่ได้มาขึ้นนานแล้วนะครับทางด่วน เพราะว่าแต่ก่อนทำงานอยู่บางนาตราดเนี่ย ก็ใช้ทางด่วนมาลงบางนาเนี่ยกม สี่จุดห้า นี่แหละ ก็จะไปชะเง้อชะแงดูที่ทำงานเดิมๆหรือว่าที่เก่าอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวผ่านไป คือหลังจากมาบูรพาวิถีเนี่ยก็จะ เป็น ทางพิเศษนะครับเขาเขาไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นทางด่วน เขาบอกว่าทางพิเศษสาย เอส วัน หรือว่า เอส หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็มุ่งหน้าจะเข้าไปเส้นทางนั้นแหละนะครับ ซึ่งจะเป็นถนนเส้นคู่ขนานกันระระหว่าง พิเศษ เอส วัน หนึ่ง กับ ถนนบางนาตราด เนี่ยบริษัทที่เคยทำเนี่ยตรงนี้แต่ก่อนเนี่ย อาคารบางนาทาวเวอร์นี่แหละนะครับคือตรงนี้แต่ก่อนนี่มันมีตึกแค่ประมาณสามตึกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ตึกสูงๆนี่ เยอะแล้วก็สูงกว่าตรงนี้ด้วยที่เราทำงานอยู่เนี่ยคือ มันก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เร็วนะหลังจากที่ว่าไม่ทำงานมาก็ประมาณสิบกว่าหรือว่ายี่สิบปีนี่ให้เห็นจะได้ ตรงนี้นะครับ ก็เห็นบรรยากาศก็เลยเออตื่นเต้นดีนะครับเพราะว่านานๆทีอันนี้แหละครับก็คือ อทางพิเศษ เอส วัน หนึ่ง เอส หนึ่ง หรือว่า เอส วัน นี่แหละแล้วก็แล้วแต่นะครับใน ในส่วนของที่เขาเขียนให้ตามข้อมูลแหละนะครับก็ เริ่มนะครับอันนี้น่าจะช่วงระหว่างกิโลเมตรที่สี่ที่ห้าจะวิ่งเข้าไปต้น สายหรือว่าต้น หนึ่งนะกิโลหนึ่งเลยบางนาตั้งแต่เริ่มเลยหนึ่ง ก็คือเราวิ่งสวนกันนะครับจากเลข สี่กิโลไปเลขที่หนึ่งกิโลอะไรประมาณนะกิโลหลักกิโลแรกเลยนะครับแล้วก็ ดูบรรยากาศกันมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเอ่อแต่ก่อนนี่ที่ เขากำลังก่อสร้างอยู่นี่ก็ มัน ทำให้รถติดเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้แต่ว่าพอหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ วิ่งสะดวกเลยนะครับจะไป ออกชลบุรีหรือว่าจะชลบุรีพัทยาระยองในชายเส้นนี้แหละนะครับแต่ว่าในส่วนของแอดเองนี่วิ่งเข้าในเมืองนะครับวิ่งวิ่งเข้ากรุงเทพก็คือจะเป็นเข้าไปถึงสี่แยกบางนานะครับนี่ก็จะกลับไปลงดินแดงตรงนี้ยังเป็นถนนทางพิเศษ เอส วัน อยู่นะครับหรือว่า เอส หนึ่ง อยู่แต่ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ผ่านตรงไหนบ้างที่ สำคัญสำคัญ ก็คือจะถ้าเป็นฝั่งทางด้านซ้ายมือก็ไบเทค ถ้าขวามือนี่ก็คือเซ็นทรัลบางนานะครับอันนี้ที่จำจำได้เพราะว่า ตอนที่ยังทำงานอยู่แถวบางนาก็ มาบ่อยๆผ่านบ่อยๆนะครับส่วนตึกอื่นๆนี่แม้กำลังก่อสร้างก็มีหรือว่าก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอนโดพวก อาคารสำนักงานให้เช่าพวกนี้ก็เยอะเหมือนกัน คือ ถ้ามากลางคืนนี้หลงแน่นะครับตรงนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะเลย นะครับอย่างเช่นฝั่งขวามือเนี่ยก็รอดูว่าเขาจะเป็นตึกอะไรคอนโดหรือว่า อาคารสำนักงานให้เช่านะครับมีคงจะออกมาแบบสวยก็แล้วกันแหละนะครับ <coughs> ครับรับชมต่อนะครับตรงนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่แยกบางนานะครับสี่แยกบางนาถ้าไป ทางด้านขวามือก็เข้าสุขุมวิท ตรงไปก็ เป็น สรรพวุธนะครับถนนสันสันสรรพวุธ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็สำโรงนะครับอันนี้ก็คือ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของไบเทคนะครับก็จะ ลงไปสู่ ถนน คือหรือว่าทางด่วนเดิมเก่าแก่นะครับตรงนี้ที่แต่ก่อนก็ ถ้ามาเส้นนี้ก็ใช้เป็นประจำนะครับทางด่วน ทางด่วนเฉลิมมหานครครับชื่อเขานะครับก็ ดูตามลูกศรนะครับก็มาลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ ยังตรงที่วิ่งอยู่ตรงนี้คือ สร้างใหม่นะครับตรงตรงที่สร้างเก่าเนี่ยก็คือกำลังจะลงเข้าไปสู่ถนนเดิม ที่สร้างตอนที่ วิ่งเป็นประจำนะเฉลิมมหานคร ซึ่งแต่ก่อนจะต้องลงบางนาตราดข้างล่างเนี่ยขึ้นมา เข้าสู่ทางด่วนนะครับแต่ตรงนี้ลงทางด่วนก่อนแล้วก็จะเจอ เนี่ยก็ลงมานี่ก็เป็นช่วงแรกๆนะครับ คือตรงนี้ก็แถวแถวสุขุมวิทซอย น่าจะประมาณหกสิบสองที่เคยขึ้นนะแต่อันนี้ก็ไม่ไม่ชัวร์นะครับอันนี้คาดว่า เนี่ย ก็จะมีทางแยกทางย่อย คือในการขึ้นทางด่วนขึ้นลงทางด่วนเนี่ย ก็นอกจากจะต้อง เสียเงินค่าผ่านทางแล้วเนี่ยต้องดูป้ายด้วยนะ คือถ้าลงผิดเนี่ย อ้อมใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือก็แบบเสียเวลาเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงเลยก็มีนะครับ เพราะว่าในส่วนของแอดเองนี่เคย เคยจะไปดาวคะนองเนี่ย แล้วก็เลยเส้นทางมันจะต้องเลี้ยวซ้ายเลยเส้นทาง ป้ายที่เขาเขียนว่าดาวคะนองไปลง แล้วจะถอยหลังนี่คันหลังเขาก็ไม่ยอมนะต้องไปลงดินแดงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์แล้วด้วยแต่ก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่เราไม่ยอมเราขอทางเพื่อที่คือมันยังไม่ได้ไกลมากเราก็ถอยถอยถอยเพื่อที่จะกลับ รถเลี้ยวไปทาง ดาวคะนองเนี่ยเส้นนี้แหละเนี่ยจำได้ นะครับ หลังจากนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับบนทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็ ดูวิวทิวทัศน์ข้างบน ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีตึกสูงสูงสวยๆกันเยอะมากเลยนะครับเพลินดีครับดูข้างบน จริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้สวยกว่านี้แต่ว่าในส่วนของ แอดเองเนี่ยก็ ประมาณว่ากล้องหน้าเดียวนะครับคือเราถ่ายไปด้านหน้าอย่างเดียวเพราะมาคนเดียวคือไม่ได้ถ่ายรอบข้างถ้าถ่ายรอบข้างนี้ก็จะเห็นตึก เห็นคอนโดเห็นโรงแรมอะไรสวยงาม ตื่นตาตื่นใจเลยแหละนะครับ ครับหลังจากนั้น ตรงนี้ เป็นช่วงไหนเอ่ยเป็นช่วงน่าจะเป็นแถวแถวพระรามสี่หรือยัง ครับ ก็ ขับวิ่งมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ยังนี้น่าจะเป็นช่วงไหนเอ่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ดูดูกันไป เนี่ย คือจะลงไหนก็คือจะลงดินแดง แต่ว่ามันก็จะมีทางขึ้นทางลงอยู่เรื่อยๆแหละนะครับ อืม ลงมาตรงนี้ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวดูป้ายก่อน อันนี้ก็มีทางไปบอกแจ้งวัฒนะ ก็คือเส้นทางที่วิ่งก็ด่วนเฉลิมมหานคร เพื่อที่จะไปลง ดินแดง อันนี้ดินแดงแจ้งวัฒนะพระรามเก้านี่ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีทางแยกทางย่อยต่างคนต่างไปนะครับ แต่แอดเองก็จะต้องดูป้ายว่าลงดินแดงยังไงนะครับ ก็ถ้าถึงลงดินแดงเราก็จะ ตรงลงถนนวิภาวดีรังสิตเลย นั่นก็สิ้นสุดไอ้คลิป ก็จะกลับบ้านในเส้นนี้นะครับ ที่จริงอ่ะเส้นสะดวกที่สุดก็คือ อ่าในส่วนของแอดเองนี้ต้องลง ถนนงามวงวานนะครับ แถวกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่า วันนี้จะลงด้านหน้าคือฝั่งฝั่งถนน วิภาวดีรังสิต คือมันใกล้ เพราะว่ามันไม่ได้รถก็ไม่ได้ติด แต่ตรงนั้นไกล ก็ ลองมาเส้นนี้เปลี่ยนเส้นทางกันบ้างนะครับ เห็นว่านะครับตรงนี้ ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมจากเดิมที่เคยวิ่งประจำประจำไปทำงานเนี่ยโอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ตึกคอนโดนี้ขึ้น ราวกระดอกเห็ดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของการเดินทางนี้ สำหรับวันนี้นะครับ รถก็ไม่ติดเลยนะครับ ไปได้เรื่อยๆ มีอืดๆตรงช่วง ที่ทางแยกที่จะไปดาวคะนองนะตรงนั้นอืดๆหน่อย นะครับ พอหลังจาก ผ่านตรงนั้นมามาถึงในช่วงนี้ก็วิ่งได้สบายๆนะครับ เรื่อยๆ ผสมกับทางด่วนอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็หลังจากตรงนี้ก็จะ ดูอย่างเดียวนะครับ ก็คือดู ดินแดงนะครับ เพราะจะต้องลงดินแดง ครับ อันนี้ก็เห็นทางด่วนขึ้นลงลงบ้างขึ้นบ้าง ตรงนี้ก็ถึง ในย่านไหนแล้วในย่าน เพชรบุรีหรือเปล่า นะครับ ก็ ดูดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้แม่นอะไรมากหรอกนะครับ เพราะว่าขับรถ มองไปด้านหน้าอย่างเดียว ก็คือขอให้ไปถูกทางก็คือเนี่ยดินแดงเนี่ยเขียนป้ายแล้วก็วิ่งตาม ป้ายบอกเลยนะครับ ตรงนี้ ทางด่วนบางนาลงดินแดงนะครับ วิ่งบูรพาบูรพาวิถี สาย เอส วัน และก็เฉลิมมหานครนะครับ ก็ถึง ดินแดงนะครับ ตรงนี้ลงดินแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ